โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยวันนี้คุณก็อยู่กับผมเหมือนเดิมกับช่อง Protae โอเคครับนะจ๊ะ นะเจ๊เอ๊ะอะไรวะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาจัด 10 อันดับนะครับคลิปสุ่มกล่องของเกม ROV นะครับที่ผมได้ทำการสุ่มกล่องไปในปี 2018 นะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีเกลืออย่างแน่นอนนะครับเราตัดคำว่าเกลือไปเลยในคลิปนี้ ให้ทุกคนได้ดูแบบเต็มๆกันไปเลยนะครับที่ผมได้ทำการสุ่มกล่องด้วยตัวเองนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมใครที่กดไลค์กด sub ให้นะครับก็ขอให้ ปี 2018 ปี 2019 นะครับเจอทีมดีๆนะครับขึ้นคอนไวๆนะครับขึ้นไปถึงกอเลียสกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ใครที่สุ่มกล่องก็ขอให้ได้สุ่มกล่องเดียวแบบแจ็คพอตแตกเลยนะครับได้ตัวเลยนะครับ นี่เราจะอวยคนกดไลค์กด sub ไปไหนเนี่ยโอเคเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดู 10 อันดับกันเลยดีกว่านะครับผม มาดู 5 ลูกแรกกันเลยนะครับ ไป ตังนี่กับเพชรนี่เด้งรัวๆขึ้นมา 5 ลูก ปั๊บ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  ได้เหรียญแล้วก็ได้เพชรนะครับ ไปดูอีก 5 ลูกเราจะหมุน 5 ลูกไปเรื่อยๆนะครับจนครบ53 ลูกเลย ดูลูกที่ 10 10 10เกลือ 15 ครับ ไปดูรอบที่ 15 นะครับ ได้ไหม skin ก็ยังดีนะจริง skin นี่ไงโอ้โหได้ skin ล็อกซี่ครับ อันนี้ผมกล่าวไว้แล้วว่ามันน่าจะได้นะ อ่ะ1กล่องสับไป สลับกัน อีก4กล่อง โอ้โหจะไม่ออกเลยไงวะเนี่ย400 คูปอง 400 คูปอง เฮ้ยโอ้โหได้โมเลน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  โอเคครับตอนนี้เราซื้อมาแล้วนะ20 กล่อง มาลุ้นว่า skin ทาร่าจะมาไหมนะครับ มาเหอะ skin ทาร่า มาเหอะ skin ทาร่า20 กล่องโอ้โหเป็นไงเป็นไง ผมบอกแล้วว่าสูตรนี้มันได้ มาดูว่าจะออกไหมครับเทนครับผม พลังนำโชคของแมว พลังนำโชคของแมว มาปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงโอ้โห ของจริง ผมบอกแล้วเห็นไหมพลังนำโชคของแมวครับผม4 กล่องเลือดนะครับผมได้เรียบร้อยเทน easy มากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ โอเคไปสุ่มกันเลยดีกว่า5กล่องแรกก่อน ซื้อไป5กล่องแรกนะครับ skin แพนด้า โอ้โหได้เพชรโคตรเยอะเลยโอ้โหมันได้เพชรเยอะมากครับ ไม่เป็นไร5กล่องแรกถือว่าชิวๆไป5กล่องนี้แหละ5กล่องนี้แหละนะครับ5กล่องนี้แหละ โอ้โหเพชรล้วน เพชรล้วน โอ้โหเพชรล้วน ทำไมมันไวจังเดี๋ยวเราขอสุ่ม1กล่องก่อน เฮ้ยโอ้โห1กล่อง1กล่อง โอ้โห1กล่อง5กล่องไม่ได้มันต้องทีละกล่องเกมเขาให้ทีละกล่องเห็นไหม อีก5กล่องเดี๋ยว5กล่องนี้จะเปิดรัวไปเลยนะครับ เราก็รับไปก่อน โอเค5กล่องนี้แหละ มันต้อง ออกแล้วถ้าออก5กล่องนี้เราคุ้มเลย เฮ้ยโอ้โห The Flash The Flash ออกของจริง โอ้โห The Flash โอ้โหเราสุ่มไปกี่กล่องวะ15กล่องเฮ้ยโอ้โหง่ายเกินเป็นไงบอกแล้วน้องๆของจริงครับ ง่ายเกินอะ เดี๋ยวเราลองสัก นี่สัก20กล่องก่อนดีกว่านะครับให้มันเท่ากับราคาฮีโร่ของแต่ละตัวนะ ไป20กล่องไป20กล่องนี้ก็เยอะละ ยืนยันไปเดี๋ยวเราไปเปิดทีละกล่องดีกว่านะครับ เปิดทีละกล่องไป ชิวๆกล่องแรกเฮ้ย กล่องแรกโอ้โหกล่องแรกลั่นเลยโอ้โห โอ้โห what เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่า กล่องแรกเฮ้ย นี่กล่องแรก What the fuck ลองไปหยอด ไอ้ลูกแก้วก่อนดีกว่านะครับ ลูกแก้วนี่หยอดกด5รอบไปเลยครับไม่ต้องกลัว คนจริงกดทีละ5รอบ เด้งมา ป้าป้าป้า เฮ้ยโอ้โหโอเมน โอ้โหโอเมน What the fuck โอเมนมา โอ้โห โอเมนครับ skin โอเมน โอ้โห เนี่ย heroic โอ้โห วันนี้มันวันอะไรกันนะโอ้โห แล้วคือแบบผมสุ่มไปหลายรอบมากไอ้กล่องเนี้ยยังไม่เคยได้โจ๊กเกอร์เลยคืออยากได้โจ๊กเกอร์มากๆนะครับอ่ะ อันนี้แหละนะครับ3กล่อง เปิดไปเลยแล้วกันนะครับ จัดไปเฮ้ยอะไรโอ้โห โจ๊กเกอร์ what เดี๋ยว <laughs> โอ้ยผมได้แล้วเฮ้ย ของจริงว่ะอัดไว้เปล่าวะ อัดไว้ดิโอ้โห3กล่อง โจ๊กเกอร์ออกโจ๊กเกอร์ออก โอ้โห มาว่ะ <laughs> โอ้โหฉลองวันแรงงานทีนี่ถึงกับกำเนิดกล่องคาดาว่ามาเลยนะ เป็นกล่องที่แบบน่าสุ่มมากผมเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมเอาแฟนมาช่วยเปิดกล่องด้วยนะครับผม ก็จะมาเปิดหีบแห่งผู้กล้านะครับ ซึ่งดูไว้แล้วนะผมจะเปิดได้ประมาณ18กล่องนะครับ18กล่องมันจะพอดี522เลยนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดก่อนนะครับผมแบ่งกับแฟนใช่ไหมมันก็จะเปิดได้คนละ9กล่องเพราะมันเปิดได้ทั้งหมด18กล่องนะครับโอเค เราจะเปิดก่อนกล่องหนึ่ง หีบแห่งผู้กล้าครับ กดไป กดไป โอ้โหชิ้นส่วนแห่งต้นกำเนิดอย่าลืมบอกไปนะว่าชิ้นส่วนแห่งต้นกำเนิดถ้าเราสะสมครบแล้วก็ไปแลกฮีโร่ได้นะครับ
ชิ้นนะ
เดี๋ยวเขาจะเปิดอีก4ไป เฮ้ยไม่ใช่นี้
ต้องกดมั่วนี่
ไม่ใช่นี่อันนี้ เปิดอีก4ใช่ป่าวะใช่ใช่1 2 3แจ็คพอตมาจบเลย แจ็คพอตมาทีเดียวเลี้ยงเลยแจ็คพอต เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะอุ้ยไอริไอริไอริว่ะไอริเฮ้ยแจ็คพอตวะโอ้โหไม่ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้โหได้ไอริ โอ้โห
อ่ะทำไมได้ง่ายจังวะ
ของจริงไงคุ้มแล้วคุ้มแล้วอันนี้คือเท่าทุนแล้วเอ้ยไม่เท่าทุนไอริมันขายอยู่แพงอยู่นะ690หรือ590เนี่ยแหละ เฮ้ยคือเราคุ้มแล้วนะเราได้ไอริมานะครับ
อืม
ที่เหลือฟรีแล้วที่เหลือคือผมนี่ลอยตัวแล้วนี่ก็คือเราได้ตูเลนกับบัตเตอร์ไฟนี่คือสุดยอดเลยหรือว่าเราได้รางวัลแจ็คพอตนะครับ ผมเหลืออีก4กล่องนะ
ทำไมได้ง่ายจัง
ไปดิ ไปดิคุ้มแล้วยังไงก็คุ้มแล้วไม่ โอ้โหชิ้นส่วนต้นกำเนิดว่ะ
โอ้ของเดือ
หมดแล้ว ตามหมูแล้วเปิดเลย
ไม่กล้า
เร็ว
ไหนคืออันไหนนะ
อันนี้ไง หีบของคูกะ9กล่องหมูเปิดได้9กล่อง แล้วแต่จะเปิดทีละกี่กล่องก็ได้เปิดเลย
เอาหนึ่งก่อน เออกดแล้วนะ
เอาเดี๋ยวกดเลย <laughs>
ของเดือๆได้เลยไม่กล้ากด อะไรมันจะได้อะไรคุ้มเกินขนาดนั้น
อะไร อะไรอ่ะ
อะไร
โอ้
สีนะ
แล้วแต่เปิดตามนี่หว่านะ4
อ้าว
อ่ะไป
เปิดตามไงยอมรับ
กดเลย เฮ้ยโอ้โหตูเล่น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 
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยตูเล่น กดดิกดดิกดดิกดดูดิเผื่อมันได้อีกตัวหนึ่ง โอ้โหได้ตูเลนโอ้โห
เกินไปอ่ะ
ได้ตัวเลนเฉยเลยว่ะ เสมอแล้วตอนนี้เราเสมอแล้วเราได้ฮีโร่คนละตัว อ่ะมูเหลืออีก4กล่องอีก4กล่องโอ้โหครบเลยมีครบแล้วเหลือบัตเตอร์ไฟตัวเดียวจะคุ้มเหรอวะไปเปิดอันนี้ดีกว่าไปเปิด skin ดีกว่าเพราะถ้าเราเปิดได้แจ็คพอตนะครับถ้าเราได้แจ็คพอตเราก็ได้บัตเตอร์ไฟแค่ตัวเดียวใช่ไหมอันนี้เราไปเปิดอันนี้ดีกว่าหีบแห่งภาพลักษณ์นะเผื่อเราได้แจ็คพอตไงเราจะได้4 skin เลยทีเดียวเป็นไงสุดยอดอ่ะเราเปิดแจ็คพอตดีกว่านะครับ
อะไรเบอร์นั้นเหลืออีกกี่กล่องนะ
4กล่องเปิดกล่องนี้ดีกว่านะครับ
สี่เลยดีกว่าเอ้ยไม่เอาตื่นเต้นกลัว
อะไรวะอาจจะโผล่กันเนี่ย4ทีละ 4ชอบโผล่อ่ะ
กลัว จริงเหรอ
แล้วแต่กดเลยทีละ1มันก็ออกได้เอาเลย
13แล้วกัน
ได้ ไป อีตูเลนได้ไงวะแจ๋วว่ะ โคตรมาวันเนี้ย แจ็คพอตไปดิ โอ้โหชิ้นส่วนแห่งต้นกำเนิด
เหนื่อยมาเงียบเงียบเชียว
ได้3กล่องครับ
อันนี้อะ สามนะกดแล้วนะ
กดเลย
ผมไม่กดเหรอ
ไม่เอาเลยคนละครึ่งไง เอ้ยได้ปะวะ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ ได้ทาร่าอีกอะเฮ้ย ดวงก็ดีเลยเฮ้ยดูดิ โอ้โหเราได้ทาร่ามาอีกนะ อะไรวะ ได้มาเท่ากับเราได้มา3ตัวเลยนะ นี่มันจะมีรางวัลแจ็คพอตใช่ไหมเรียวมาบัตเทิร์ดอ๋อเรียวมาผมก็ยังไม่มีนะคือได้อะไรก็ได้ถ้าได้ skin ผมก็จะซื้อ ตัวมาเล่นด้วยนะครับแต่ถ้าได้ตัวอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร นะ โอเคแต่ถ้าได้ไอ้ไก่นี่สบายเลยคือแบบ บินเลยสบายเลยฟินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มทีละ4กล่องนะเราจะไม่สุ่มทีละ5ทีละ4ดีกว่า รู้สึกว่ามันน่าจะได้ดีกว่านะความรู้สึกผมนะครับ เอาเลยดีกว่านะทีละ4กล่องไป หีบแห่งโชคชะตาบัตรเทิร์ดครับ4กล่องแรก ป๊าบ โอ้โหเพชรนี่จุกเลยนะเนี่ย4กล่องได้เพชร คือให้เพชรมาเยอะมาก นี่เจมกะจะไม่ให้อะไรแล้วใช่ไหมให้เพชรอย่างเดียว ไป อีก4กล่อง ป๊อป เพชรเปอร์เซ็นต์ออกเยอะมากครับ 84เยอะจริงได้เพชรเยอะมาก โอเค กล่องที่12กล่องฮัลโหล เฮ้ยโอ้โห skin ป่ะ skin ป่ะโอ้โห ได้ฮีโร่ได้ฮีโร่ นึกว่าได้ skin ครับได้ฮีโร่เรียวมะ เฮ้ยเราก็คุ้มเลยนะฮีโร่เรียวมามันก็ขายแพงใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่แต่ผมจำได้ว่ามันแพงอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ได้ฮีโร่มานะ ได้ฮีโร่เฉยเลยว่ะแต่เราไม่ได้ skin นะครับ โอ้โห ฮีโร่มาก็ดีใจแล้วครับได้อีกได้อีกเรายังสุ่มได้อีกขอ skin ได้ไหม GM อีกสักทีไหม โหใจเต้นว่ะตึกตึก มา skin มาต่อโอ้โห เสียว สี่กล่องสุดท้าย เอาละสี่กล่องสุดท้าย skin ต้องโผล่นะ แต่เราได้ฮีโร่ก็คุ้มแล้วคลิปเนี่ยผมบอกเลยไม่มีเกลือ ไปสี่กล่องสุดท้าย ขอ skin GM ขอ skin ด้วย ขอ skin โอ้โหได้ครบได้ครบเลยฮีโร่ skin โอ้โห โอ้โห คลิปนี้ ตื้นตัน ตื้นตันมากบอกเลยผมจะร้องไห้ครับคุณผู้ชม ผมจะร้องไห้ โอเคครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วเป็นไง10อันดับเป็นไงผมดวงดีปะ คือแบบว่า10อันดับที่ได้เห็นไปนี้นะครับก็เป็น ที่ผมได้ไปทำการสุ่มมาทั้งหมดด้วยตัวเองเลยนะครับก็มีคลิป ใน YouTube ซึ่งเป็นคลิปของผมนี่แหละนะครับก็สามารถไปดูคลิปเต็มได้นะครับก็ลองกดเข้าไปในช่องแล้วก็ไปหาคลิปดูได้นะ มันก็จะมีทั้งเกลือไม่เกลือนะครับก็ตามภาษานะครับส่วนใหญ่มันก็จะเกลือนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ภายในปีหน้านะครับผม เจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะครับนานมากๆเลย <laughs> คำทำไม โอเคไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายทุกคนครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรมเรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี